อ่ะไบรท์จะมีละครเรื่องใหม่ครับเป็นไงบ้างเรื่องนี้
ครับ ก็ละครเรื่องดวงใจจอมกระบี่ครับผมก็เป็นละครโรแมนติกแฟนตาซีโรแมนติกคอมเมดี้เป็นจอมยุทธท่านหนึ่งที่แบบว่ามาหลงมาอยู่ในในโลกปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นละครที่ผมว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้เครียดแล้วก็กำลังดีมีความสุขดูดูไปขำไปอะไรเงี้ย
จ้ะ อืม character มันเปลี่ยนอะไรไปจากที่เราเคยเล่นมาเยอะเลยเออเช่นอะไรบ้างเลยลูก
โอ้เปลี่ยนเยอะเลยครับเพราะว่า มันเปลี่ยนเยอะมันไม่เหมือนเรื่องไหนสักเรื่องเลยครับมันเป็นจอมยุทธอะครับมันแบบวิธีการพูดหรือภาษาเขานิสัยอะไรเงี้ยก็จะไม่เหมือนคนแบบทั่วไปเท่าไหร่จะมีความเจ้าบทเจ้ากลอนนิดหน่อยอะไรเงี้ยต้อง
เออ อ๋อ อ่า
คือเป็นคนทำอะไรยิ่งใหญ่โผงผาง
อืม
แบบตรงไปตรงมาไม่ค่อยซับซ้อน
เออจะเออต้องมีวิทยายุทธ์ห่อเหินอะไรอย่างงี้ไหมสลิงขึ้นเหินอ๋อ
มีสลิงเยอะครับสลิงเยอะมีบินไปบินมาบ้างนิดหน่อยแล้วก็ต้องมีเรียนกระบี่
อืม
หลักๆเลย
เออเสื้อผ้าการแต่งตัวอะไรเป็นจอมยุทธแบบหนังจีนเหมือนที่เราแบบนั้นเลยไหม
ใช่
โอ
ประมาณ
้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชุดจอมยุทธหมดเลยครับ
เออ
ใส่ชุดจอมยุทธตลอดเวลาร้อนมาก
เออหนักสุดยากสุดกับอะไรครับเรื่องนี้สำหรับละครเรื่องนี้
อืม ผมว่ายากสุดคือซีนบู๊นะสำหรับผมนะเพราะว่าเวลาถ่ายบู๊อ่ะคือตัวละมันมันเล่าว่าตัวละครหวังอี้เทียนในเรื่องมันเก่งมากๆเพราะฉะนั้นเวลาบู๊อ่ะมันมักจะมีคนมารุมเราตลอดแบบเจ็ดแปดคนมารุมตัวเราตัวเดียวอะไรเงี้ยมันก็ก็เลยต้องมีคิวบู๊เยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เหนื่อย
อืม เออ เออ เออ
เหนื่อยมากๆเพราะว่าถ่ายต่างจังหวัดเยอะด้วย
อืมต้องฝึกหนักเลยสำหรับคิว
ใช่ครับก็ต้องไปเวิร์กช็อปกันมาก่อนไปฝึก
อืม
เป็นแบบเหมือนกับวันก่อนถ่ายแล้วเราต้องไปเรียนกับครูสอนกังฟูอะไรเงี้ยสอนวิทยายุทธต่างๆ
อืม มีพลาดหรืออะไรไหมเกิดขึ้นในกองมันเนาะต้องมีสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงมันห้ามกันไม่ได้อยู่แล้ว
เออ ก็มีแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ใหญ่โตแล้วก็มีแบบเป็นแผลนิดๆหน่อยๆแบบถลอกทั่วไปใครๆก็เป็นกันอะไรเงี้ยครับส่วนมาก
เออ อืมก็คือปกติ
ส่วน ใช่ปกติไม่ไม่ค่อยมีอะไรแบบยิ่งใหญ่ไม่ได้แขนหักขาหักอะไรเงี้ย
เอออันนี้ก็จะได้ดูเร็วๆนี้แล้วสำหรับที่
ใกล้มากเลยครับสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้
ต่อจากนี้ไบรท์เรามีต่อเลยไหมสำหรับละครหรืองานแสดงมีต่อเลยไหมครับงานละครหรืองานแสดงหรืองานอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ มีมีมีละครครับมีซีรีส์แล้วก็ละครต่อไป
อืม
ของช่องวันหมดเลย
อืมกี่เรื่องรวดครับจะได้ดูกัน
ที่รู้ตอนนี้คือหลังจากจบกระบี่จะมีถ่ายซีรีส์เรื่องหนึ่งก่อนแล้วก็ต้นปีหน้าจะมีถ่ายละครอีกเรื่องหนึ่งครับ
อ๋อ เออก็คือยาวเหยียดเลยที่จะได้เห็นหน้าของไบรท์ต่อเนื่องกันเลยสำหรับละครหรืองานแสดง
ก็ถ้าจบกระบี่ไปก็คงได้ดูละครอีกทีน่าจะปีหน้าเพราะถ่ายน่าจะปีหนึ่ง
อืม
อาจจะปลายปีหน้าอะไรเงี้ยเรื่องต่อไป
แต่งานละครงานอีเวนต์ของไบรท์ก็ยังมีต่อเนื่องเออ
ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆครับใช่ใช่
แฟนคลับก็ตามกันอย่างหนาแน่นเลยเล่นเหมือนเดิม
ใช่ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมทุกท่าน
เออเขา support เรายังไงบ้างเอ่ย
ก็ก็เยอะนะจริงๆจริงๆผมชอบเข้าไปคุยเล่นด้วยใน
อืม
ใน ไลน์ Official อะไรเงี้ยเพราะว่าว่างๆก็จะคุยเล่นกับเขาแบบเวลาเราไปกองอาหารเช้าเราเราก็ถ่ายส่งไปให้เขาดูอะไรเงี้ยแล้วน่ารักทุกคนก็จะถ่ายส่งกันมาแล้วก็แฟนคลับผมค่อนข้างน่ารักเพราะว่าคุยรู้เรื่องอะพูดอะไรก็ฟังอันนี้ได้ก็ได้อันนี้ไม่ได้ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเลยไม่ค่อยมีปัญหาแบบว่าควบคุมไม่ได้เท่าไร
อืม เออเหมือนเรากับแฟนคลับก็จะสื่อหากันคุยอะไรกันประมาณนี้
ใช่ค่อนข้างใกล้กันนะความรู้สึกผมผมรู้สึกว่าค่อนข้างใกล้
อ่างานแสดงแล้วได้ข่าวว่าจะมีงานเพลงด้วยออกซิงเกิลหรืออะไรยังไงไบร์ท
อ๋อใช่ๆๆจริงๆจริงๆผมว่าจะปล่อยหยอกๆไปเรื่อยๆแหละครับแต่ว่า
อ๋อ <laughs> ยังไงอ่ะ
ก็คือปล่อยหมายถึงปล่อยเพลงเฉยๆแต่ว่าจริงๆที่รู้สึกว่าเป็นแบบปล่อยจริงๆจังๆอะน่าจะเป็นหลังละครจบ
อ๋อ
เพราะว่าไม่อยากไปกวนแผนโปรโมทของที่ช่องเท่าไรเดี๋ยวพอละครจบปุ๊บเราก็จะปล่อยเพลงพร้อม
อืม
เอ็ม วี แบบจริงจังๆอีกทีหนึ่งแล้วค่อยมาว่ากัน
เออ แนวมันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงแบบไบร์ทสไตล์ไบร์ทเลยไหม
เป็นแนวแบบ
ยังไงเอ่ย
ก็ พูดยากเลยก็เป็นแนวแบบฮิปฮอป underground อะไร feel นั้นแบบว่าจะไม่ใช่เพลงตลาดมากเท่าไรเป็นทำแบบที่เราอยากทำเราไม่ได้กะว่าเราจะต้องทำเพลงนี้ออกมาเพื่อขายสปอนเซอร์ลูกค้าอะไรไม่ได้คิดอะไรเลยเราแค่ทำที่เราอยากทำทำกับเพื่อนๆ
อืม
ให้เพื่อนช่วยกันทำอะไรเงี้ยแค่นั้นเลย
แสดงว่านอกจากงานละครแล้วเราก็คืออยากจะทำเรื่องของเพลง
งานเพลงอะไรด้วย
ใช่ๆ
เป็นศิลปินด้วยเลยหรือเปล่าคะ
อืม
ๆใช่
รอเวลาอยู่เปล่าคะหรือว่ายังไงคะที่จะแบบ
จริงๆก็ไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะแบบมุ่งเต็มร้อยอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราก็คิดว่าเรามีเวลาว่างมันคืองานอดิเรกอะครับงานอดิเรกว่างก็ทำไม่ว่างก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันทำออกมาดีก็ดีถ้าไม่ดีก็ทำไปเรื่อยๆตามความสุขของเราอะไรเงี้ย
อืม ที่จริงเวการเป็นศิลปินของไบร์ทมีมีอยู่ในภาพในหัวไหมว่าเออคนอยากได้เห็นทั้งเป็นนักแสดงด้วยเป็น
มีนะจริงๆเพราะว่า
เป็นนักร้องด้วย
ผมอะมารู้สึกจุดประกายตอนประมาณช่วงปีที่แล้วที่รู้สึกว่าเรา ได้มีโอกาสพวกขึ้นพวกคอนเสิร์ตอะไรต่างๆคอนเสิร์ตห้าพระเอกหรือคอนเสิร์ต
เนาะ
แฟนโทรไปคอนเสิร์ตอะไรต่างๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยบรรยากาศมันเราชอบอะชอบอยู่บนเวทีแล้วแบบมัน feel feel คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอออยากทำเองอะ
อืม เออ
อยากทำแบบที่เป็นของเราเองคนเดียวที่ไม่ได้เกี่ยวกับใครอะไรเงี้ย
ก็ทำแล้วก็ปล่อยในช่อง ยูทูบ เราไปเลยด้วยอ๋อก็มีรายการยูทูบทำคอนเทนต์ด้วย
ใช่ใช่ ใช่กำลังจะทำเพิ่มอยู่ครับจริงๆเงียบเงียบเงียบไปนานมากเลย
เออทำเพิ่ม เออเออใช่
อ่ะแล้วแล้วอย่างเรื่องของเพลงอะค่ะมีแบบว่าอยากทำกับงานกับใครร่วมกับใครไหมคะ
เออมีไหมอยาก feat อะไรอย่างงี้
หรือให้ใครมาทำเพลงอะไร
อืม
เออให้มีไหม
ให้อะไร
จริงๆก็มีคนที่อยาก feat ด้วยอยู่บ้างครับแต่ว่ายังยัง ยังไม่ถึงเวลาผมว่าขอแบบ ขอทำตัวเองให้ดีก่อนแล้วค่อยไปอัญเชิญเขามาทำด้วยกันอะไรเงี้ยผมกลัวว่าตัวเองทำไม่ดีแล้วไปเชิญเขากลัวมันจะแบบไปทำเขาไปทำภาพเขาพังอะไรเงี้ยคิดเยอะครับ
<chuckles> เออ อืม
พอเอ่ยชื่อได้ไหมคะว่าใครเป็นในใจ
ใช่เออใคร
ไม่ได้
อ๋อแสดงว่า
ยังไม่มีครับยังไม่มี
เออเขาเป็นแบบซุปตาร์เรื่องการร้องเพลงอยู่แล้วหรือไงที่เราจะไปดึงมาอะไรอย่างเงี้ยไว้
จริงๆจริงๆกลุ่มคนที่ผมอยากดึงคือพวกเด็กๆอะครับเด็กๆที่อาจจะยังไม่ได้ดังมากแต่ว่าเก่งอะไรเงี้ยผมอยากช่วยแบบให้คนเห็นเขามากขึ้น
เขาเป็นแบบ
อา
อ๋อ
ฟีลนั้น
อ่าหลังๆช่วงนี้เหมือนแบบมีเซ็กซี่อะไรให้เห็นกันเนาะ
ออกกำลังกายครับช่วงออกกำลังกายเพราะว่า
ออกกำลังกาย
project หน้าละครแล้วก็ซีรีส์ต้องแบบต้องใช้หุ่นนิดหนึ่งต้องใช้แบบต้องใช้เลยแหละ
อืม
อ่านบทแล้วโอ้ถอดเสื้อเยอะจัง <chuckles> เลยคิดว่าต้องต้องต้องฟิตจริงๆจังๆแล้วใช่ครับ
เออ ก็เลยต้องฟิตรอไว้เลยเหรอไบร์ท อืมตอนนี้มันโอเคยังสำหรับเออเรื่องงานแล้วก็เรื่องหุ่นยัง
ยัง ยังหมายถึงหุ่นใช่ไหมครับยัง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 อีกไกลเลยครับอีกเยอะอีกเยอะมาก
เออ ต้องให้ได้ขนาดไหนเจอผู้ใหญ่สั่งหรือว่าอะไรต้องต้องฟิกไว้ให้ได้ประมาณนี้
เราเห็นบทแล้วเรารู้สึกว่ามาหุ่นแบบจอมยุทธอย่างงี้ไม่ได้อะต้องต้องต้องดีกว่านี้ไงคือต้องเห็นแล้วต้องน้ำลายไหลอะ
เออ อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอ
ในบทนะที่อ่านมา
อ๋อ
เราให้
โอเค
ต้องต้องเบอร์นั้น
เราให้เวลาตัวเองสร้างตรงนี้สักเท่าไรคะ
เออ
จริงๆ บอกที่บอกผู้ใหญ่ไปว่าขอเวลาสองเดือน
เออ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาเข้ายิมเป็น routine อะไรขนาดนั้นเราก็จะเล่นแค่แบบเล่นที่บ้านเวลา
อืม
ก่อนอาบน้ำนอนอะไรอย่างเงี้ยครับได้แค่วันละสักครึ่งชั่วโมงก็ยังโอเคถ้ามันทุกวันอะ
อืม เออ
แล้วตอนนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ได้หรือยังเอ่ย
จากเป้าจากเป้า
เออจาก
ถ้าเต็มร้อยอะผมให้ตัวเองแค่ยี่สิบเองตอนเนี้ยยังต้องไปอีกไกลครับ
อืม
อ้อ
เออ แต่
ว่าให้คนอื่นช่วยเช็คหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้
เออถ้าเช็คช่วยเทรนหรือเปล่าไบร์ท
ย
<laughs> ก็ได้เดี๋ยวซาวเสียงในไอจีเรื่อยๆแล้วกัน
เออไม่แต่เห็นมันมันน่าจะโอเคขึ้นเรื่อยๆแล้วจาก
ยังครับยังอีกไกลครับยัง
ไปจาก
แสดงว่า
อีกไกล
โอ้
เดี๋ยวจะซาวลงไอจีให้แฟนๆซาวเสียง
เออ sound check
เดี๋ยวต้องอัปเดตให้มันมากกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลง
ใช่ไหมคะ
เออ เออแล้วก็ ฝึกอันนี้ต่อไปเนาะเทรนต่อไป
ได้ครับได้ครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับขอบคุณไบร์ทครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ